เสร็จแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยไปเที่ยงกินข้าวดีกว่าไป
ไปด้วยไป
ไอ้แมนเมือง
เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอ
รออะไร
จะรออะไรแล้วเที่ยงแล้วเนี่ยหิว
เออ
อืม
แล้วส้มตำไหม
เออส้มตำรีบไปไหม
ส้มตำไฮโซ
เยี่ยมมาก
อร่อย ไปแมนเมืองเร็วๆแป๊บ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
รออะไร
อะไรเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเดี๋ยวมันกินไม่ทันจะนั่งนั่งสบายๆ
หิวแล้วอ่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆเว้ย
นี่คือรออะไรเดี๋ยวก่อนรออะไร
เออ
รอแบตเต็ม
ไร้สาระแม่เมือง
ไร้สาระบ้าเลยมันเหลืออีกสองเปอร์เซ็นต์มันก็จะเต็มแล้วรอแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอเดี๋ยวฉันไปด้วยฉันก็หิว
ถอดถอดดึงแล้วก็ไปกินข้าว
เอ้ยถอดไม่ได้
ทำไม
ทำไม
ในเว็บไซต์เขาบอกว่าถ้าแบตยังไม่เต็มเนี่ยห้ามถอดแบตมันจะเสื่อมแล้วมันจะได้ใช้ได้นานไง
โอ้ยยุคไหนวะเนี่ย
เออคิดอย่างนี้
อุ้ย
อ่าจบเรียบร้อยเป๊ะ
เอา ไฟดับ
ไป
ไปละ
กินข้าวถอด
เฮ้ยถอดไม่ได้
ทำไม
ก็ไฟมันดับแล้ว
ต้องรอให้ไฟมาแล้วชาร์จให้เต็มก่อนถอด
โอ้ยแมนเมือง
ว่าไปเถอะไม่รอแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยของเราเราก็ต้องรักษาปะวะแบตมัน
แล้ว
เออเออ
จะได้อยู่กับเรานาน
แต่
เออมึงเฝ้าไปคนเดียวเหรอ
ๆเหมือนความรักไงความรักนี้ต้องดูแลกันเลยมันจะได้อยู่กันนานๆโอ้ยนี่เมื่อไหร่มันจะเต็มวะเนี่ย